ภายใต้หน้ากากเครื่องคิดเลขก็คือคุณโย่งเชิญยิ้มนั่นเองซุปเปอร์สตาร์ตลกของเมืองไทยมาเยือนเวทีของเราแบบนี้แค่คิดก็ฮาแล้วล่ะครับ
สวัสดีนายโยงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งคร
สวัสดีครั
บั
บสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนายโยงอีกครั้งนะฮะในรายการสามเงาเขย่าเพลงของ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เรา อันนี้คือหน้ากากอะไรฮะ
หน้ากากเครื่องคิดเลขครับ
ทำไมต้องเป็นหน้ากากเครื่องคิดเลขครับ
ครับ ทำไมต้องเป็นหน้ากากเครื่องคิดเลขทีแรกว่าจะเป็น เขาให้การบ้านไปทีนี้เราไม่ได้ทำการบ้านเพราะว่าเมียมาอยู่บ้าน ก็เลยคิดไปคิดมาว่า
คนละการบ้าน เดี๋ยว
อะไรวะ
อ๋อไม่ได้ทำการบ้านเมียไม่อยู่บ้าน
จะได้ช่วยกันปรึกษาไง
แล้ว อ๋อ
ทีนี้ก็เลยว่าเอ้ยมันเป็นหน้ากากเครื่องคิดเลขเฮ้ยว่างั้นพอดีเห็นเครื่องคิดเลขวางอยู่ที่โต๊ะทำงาน
ครับ
อ๋อ
ก็เลยเอ้ยเครื่องคิดเลขเนี่ยมันน่าจะให้อะไรกับผู้คนบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
ให้ความคิดกับเราบ้าง
เออ
<laughs> ก็เลยว่าเอ้ยเครื่องคิดเลขนี่นะดีมันมีทั้งบวกลบคูณหารคิดบวกก็เป็นผลดีกับชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
มีความสุขก็แบ่งปันหารแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง
โอ้ยน่ารักน่ารัก
ถ้าทำความดีให้ทวีคูณ มีลบอีกอะไรไม่ดีก็ลบออกจากชีวิตไป
นี่ความคิดดีเลย
อย่างนี้
น่ารักมากเลย อันนี้อยู่ใน The Masked Singer
The Masked Singer ขอบคุณมาก
เอาล่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องสามเงาเขย่าเพลงวันนี้
ครับ
นะทีนี้พอเจอเป็นนายโย่งแล้วเป็นยังไง
ก็ไม่เคยเจอตัวจริงเลยเห็นแต่ในทีวี
แล้วพอเจอแล้วเป็นยังไงครับ
เห็นแต่ในทีวีในตู้เย็นไม่เคยเจอกันเลยใช่ไหม
คนอะไรจะไปอยู่ในตู้เย็น
อ้าว
เห็นตัวจริงก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ก็พอๆกับในทีวี
ก็ยังไม่แก่
พอๆกันในทีวีมันก็คนคนเดียวกันนะ
วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับนายโย่ง
กรุณาฟังให้จบ
กรุณาฟังให้จบ
โอ้
ตอนนี้ไม่ห่วงนะไม่ห่วงเรื่องเสียงนายโย่งเลยห่วงช่วงแรปอย่างเดียว
ช่วงแรป
ลุงเตดเคยร้องไหมครับ
ไม่เคยร้องเลยแต่เคยฟัง
เคยฟัง
อ๋อเคยฟังผ่าน
แต่ไม่เคยร้อง
วันนี้คิดว่าไหวไหมถ้าจะร้องเพลงนี้
สู้
ไหว
ไหวไหมครับ
เนื้อมันนี่จำไม่ได้เลยต้อง
เนื้อจำไม่ได้เอาแล้วฉันก็หวังมาจากบ้านว่าให้แกจำให้ได้
เดี๋ยวต้องดูต้องมีเนื้อต้องมีเนื้อ เพลงนี้นะฮะขอให้โชคดีนะครับนี่เป็นคนแรกของทีมเลยนะเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีเลยต้องรอบนี้ต้องทำคะแนนให้ได้23คะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับแต่สำหรับกติกาใหม่ของเราครับคุณผู้ชมครับมีปุ่มแดงหากว่าคณะกรรมการไม่พอใจสามารถกดปุ่มแดงแบบนี้ครับ
ครับ ถ้าดังอย่างนี้ปุ๊บ
ต้อง
หยุด
หยุดเลย
หยุดเลย
ต้องหยุดเลยใช่ไหม
หยุดเลยเอาแล้วพร้อมแล้วกับเพลงนี้ครับกรุณาฟังให้จบเชิญครับ
ครับ
โอ้โหแล้วก็ จะร้องได้แล้วไม่ได้ก็แรปเลยยากกันเลย
ยาก เพราะว่าตายตรงแรป
เออ
มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย 2-3 คำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆ
กรุณาฟังฉันให้จบจบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ใจ ถ้าเธอมีเวลา พอรบกวนได้ ฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง
อับตา ลงเดี๋ยวไปนะ ไม่โอ้ยเดี๋ยว
หลับเลย
โอ้โห
หลับตาลงหลับจริงๆไม่อยากตื่นแล้ว
โอ้โหเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นครับลุงเตดครับ
ไม่เคยร้องจริงเพลงนี้แล้วมันจะ
ไม่เคยร้อง
เคยได้ยินไหมแต่เคยได้ยินใช่ไหมครับ
เคยฟังผ่านๆแต่ไม่สนใจไง
ลุ้น
สนใจแต่ลูกทุ่ง
อ๋อคือชอบสไตล์ลูกทุ่ง นายโยงครับเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ลุ้นอะลุ้นจนลืมของตัวเองแล้วเข้าห้องไม่ถูกแต่เข้าห้องไม่ถูกมันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ
แหมพวกคุณเนี่ย
เข้าห้องไม่ถูกแหมแค่เข้าห้องฝั่งนี้ก็เข้าบ้านไม่ถูก
เพราะฉะนั้นนะฮะด้วยกติกาใหม่นะฮะกรรมการทั้งสองท่านนั้นกดปุ่มแดงนั่นหมายความว่ารอบนี้ไม่ผ่านนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่บอกกรุณาฟังให้จบมันไม่สามารถจริงๆค่ะ
ถึงจะกดปุ่มแล้วยังไงก็ต้องให้คะแนนอีก
ยังจะให้อีกเลยวะที่
ไม่ดีแก่ใจไม่ดีแก่ใจ
ไม่ไรนิดนึงน่ะลองดูลุ้น
เอาไปเถอะพี่
ลุ้นดูเผื่อว่าคะแนนกรรมการเขาจะให้สักหนึ่งคะแนนอะไรเงี้ยลองดูไหม เอางี้ถ้าสมมุติว่าลุงเตเป็นกรรมการจะให้คะแนนตัวเองกี่คะแนน
ไม่ให้เลย
เดี๋ยวมาดูฮะเอาขอบคุณให้กับกรรมการด้วยครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะมีการกดปุ่มสีแดงไปแล้วแต่ว่าเราอยากรู้ว่ากรรมการถ้าจะให้คะแนนเขาให้เท่าไหร่เอาพี่เท่งก่อนเลยครับพี่เท่งจะให้กี่คะแนนครับ
1 คะแนนหนักใจ
มันคะแนนตรงไหนวะนะ
ยังไง
ใจ
มีคะแนนในใจอยู่ คะแนนในใจก็ให้ในความที่ว่า ยังมีความตั้งใจอ่ะนะ3
ให้3 คะแนนโอเค พี่ส้มครับ
นี่ให้นี่
โอ้ อุ้ยให้ตั้ง5นะ ทำไมครับทำไม
คะแนนเพราะว่า ส้มชอบคือเข้าใจเลยว่า1เพลงมันยาก2ถ้าเป็นเพลงที่เราไม่เคยร้องเนี่ยแค่ฟังผ่านๆเนี่ยถ้าเป็นพี่เองพี่ก็คงต้องดำน้ำเหมือนกัน5คะแนนที่ให้คือชอบตอนที่เขาเสยผมเขาเป็นธรรมชาติ
อ๋อข้างละคะแนนข้างละคะแนนได้2ไล่1คะแนน
คะแนนให้ ใจ
พยายามพี่ส้มให้5คะแนนนะครับ มาดูนายโย่งบ้างดีกว่า
ครับ
คนนี้ร้องไปร้องมาเป็นห่วงคนข้างๆตัวเองจะล่มไปด้วยนะเกือบไปแล้วเหมือนกัน
จมมันด้วยกันนี่แหละ
นายโย่งให้กี่คะแนนครับ
ก็แหมหนักใจมากในการจะให้คะแนนเนี่ยเพราะว่า พากันจมหมดเลย
ครับ
คือไม่รู้ว่าใครพาใครผมพาพี่เขาหรือพี่พาผมไม่รู้พากันทั้งคู่นี่แหละ
อย่าบอกนะว่า
ไหนๆว่าเราล่มด้วยกันแล้วเราก็ต้องมีใจให้กัน
ครับ
10 คะแนน
10 คะแนน7 คะแนน
7 คะแนน ชอบ
นายโย่งครับมีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามครับผม
ก็ติดตามก็จะหมวดหน้าจอนะครับทุกวันอาทิตย์ตอน4เนี่ยบ่ายๆ4 โมงอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องปิดแล้วเปิดไว้เลยเจอผมแน่นอนนะครับช่อง Workpoint เนี่ยสนุกทั้งวันอยู่แล้วแล้วก็ฝาก หมูยอตะโย่งไว้ด้วยนะครับ หมูยอตะโย่งเจอที่ไหนก็
ซื้อ
สนับสนุนนะครับ
ครับผมขอบคุณนายโย่งครับน่ารักที่สุดเลยไม่ใช่ไปทางนี้ ดูแลตัวเองนะ
ไม่ถูกว่ากลับไม่ถูก
แม่น่าเห็นใจลุงเตจริงๆครับได้เพลงที่ไม่ถนัดแบบนี้แถมเป็นเพลงที่ยากอีกด้วยทำเอานายโย่งของเราก็เป๋ไปด้วยส่งผลให้ศิลปินคนแรกในวันนี้ไม่สามารถผ่านไปได้แบบนี้ต้องหวังพึ่งคุณโอปอและคุณอ้วนแล้วล่ะครับ
เอาละยังเหลือเงาปริศนาอีก2ท่านครับมา หมายเลข1และหมายเลข2ก่อนหน้านี้น้องอ้วนบอกว่าหมายเลข1คือ
ตอนแรกเราผมว่าพี่หอยใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่พี่หอยเสนาหอยก็อาจจะเป็นคุณโอมค็อกเทล
แล้วหมายเลข2คุณคิดว่าใคร
พี่เขาตัวเล็กเนาะอาจจะเป็นพี่หลิวก็ได้หรือไม่ก็พี่จิ้งหรีดก็อาจก็ไม่แน่ไงน้องสาว
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ใช่ไหม
ใช่ยังไม่ชัวร์
ผมเปิดโอกาสให้คุยกับเขาได้เลยครับ
ว้าว
อ่ะเชิญเลย
พี่เป็นนักร้องถนัดเพลงสตริงหรือว่าลูกทุ่งคะ
ถนัดเพลงสากลครับ
ถนัดสากล
โอ้ย เพลงสากลเพลงอะไรที่แบบว่าร้องบ่อยมากอยู่ในดวงใจแล้วคะพี่คะ
เต่างอยครับ
เต่างอยอันนั้นมันไม่ใช่
ยืนยันฮะ
ยังยืนยันว่าเป็น
พี่หอย
เอาละครับหมายเลข2เชิญเลยครับ
พี่เป็นนักร้องลูกทุ่งใช่ไหมคะ
ไม่อยากเป็นนักร้ ชอบเต้นมากกว่า
เฮ้ย
เต้น
ไม่อยากเป็นนักร้องชอบเต้นมากกว่า
บ้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่ใกล้ๆเธอไงเธอจำเราไม่ได้เหรอ
ใคร
หัวหลูแล้ว เป็นนักร้อง มานานหรือยังครับ
ลุงควรกินข้าวและกินยานะคะ
ลุงเขาก็อยากกินแต่เขากินไม่ได้ไง กินไม่ไหว อ่ะสรุปเลยหมายเลข2คุณคิดว่าใคร
ซาร่า
ซาร่าซาร่าซาร่าก็ไม่แน่
ซาร่า
น้องซาร่า และตอนนี้นะครับดิสโก้บ้านนาเหลือโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกใครครับ คิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะคิดดีๆนะ คุณไม่มีโอกาสแล้วนะครับ
แล้ว
หนึ่งเลย หนึ่งเลย
เลือก
หนึ่งครับ
เลือกหมายเลขหนึ่งครับ ถามพี่โอปอน้องอ้วนดีกว่าครับตอนนี้เหลือโอกาสแค่ครั้งเดียวทำไมถึงเลือกหมายเลขหนึ่งก่อน
ผม มีความรู้สึกว่า ผมน่าจะเดาทางถูกบ้างนะ
น่าจะเป็นพี่หอย
ผมว่าน่าจะ
คิดว่าเป็นงั้นอ่ะฉะนั้นใครจะร้องเพลงกับเงาปริศนาหมายเลขหนึ่งครับ อ้าว
ให้หนูไปร้องกับเขา
ไม่สะกิดว่านั่งเดี๋ยวไปเอง
โอ้ยเป็นพี่โอปอนะครับเอาล่ะ ลองดู อ่ะลองดูครับว่าจะใช่คุณหอยหรือคุณโอมหรือไม่ เชิญ โอ้ และนี่คือหน้ากากแมงกะพรุน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นพี่หอย อ่ะใครจำได้บ้างว่าเจ้าของหน้ากากแมงกะพรุนคือใครครับ ใครฮะ คุณเก่งทัชยะนะฮะเดี๋ยวดูว่าใช่หรือไม่นะครับมาลุ้นพร้อมกันคุณผู้ชมครับ พร้อมนะ มาลุ้นพร้อมๆกันว่าภายใต้หน้ากากนี้จะเป็นใคร หน้ากากแมงกะพรุนครับ หันหลังครับ
พี่เก่งแน่เลย
หน้ากากแมงกะพรุน ถ้าพร้อมแล้ว ถอดหน้ากากครับ จะเป็นใคร
สี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
และนี่คือ คุณเก่งทัชยา
โอ้โห เป็นตัวจริงเสียงจริงอีกแล้ว เจ้าของหน้ากากแมงกระพรุนก็คือคุณเก่งทัชยะของเรานั่นเอง ถ้าใครเป็นแฟนรายการ The Masked Singer ก็คงสามารถถ่ายเงาปริศนาได้ถูกต้องแบบสบายๆ แบบนี้ทีมดิสโก้บ้านนาเหมือนจะมีปัญหาแล้วนะครับ
ยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็ไม่สน
ก็ถือว่าเฮ้ย เซอร์ไพรส์อ่ะ
โอปอก็จะร้องไห้อะ
เพลงมันเพราะหรือว่าเพลงมันตรงกับชีวิตจริงคะ
โอ้ย